คลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Strinova เหมือนเดิมนะครับผม ไม่ใช่ที่ต้องพูดว่าเกมสตรีนะครับผม ชื่อเกมมันชื่อว่า Strinova นะครับ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอผู้หญิงเลยเกมเนี่ยทั้งๆที่ชื่อเกมมันชื่อว่าสตรีนะครับผม ผมควรเล่นเป็นตัวนี้นะ เออโอเค มึงเอาตัวนี้นะ โอ้มึงดูทีมตรงข้ามนี่เอาตัวเข้าไปมาสามตัวเลย ต้อง ต้องขอ เฮ้ยใครมันพูดอะไรวะ ต้องขออภัยกับ ภาษาในเกมด้วยนะครับผม พอดีว่าผมผมอ่อนภาษาอังกฤษนะ
に、いち。拠点を防衛してください。
มานี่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  โดน เจ็บหนักเจ็บหนักเพื่อนเจ็บหนักเลย เอา นี่ไง เชียร์สไน สองคิว มันเห็นนะ ไปดิ ไป นั่นแหละ ไปไประเบิดระเบิดเพื่อน อะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่ติดสตาร์ทเฉยเลย ไหนดูดิ มาสวยนะผมเกมแรก โหดูดียิงไปแต่ละตัวก็ก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะผมถึงแม้จะยิงไม่ค่อยเจ็บแล้วก็มีหวันนะครับผม
まもなく開始。さん、
ผมควรเปลี่ยนระเบิดนะ
いち。拠点を防衛してください。
มึงเดินออกไปดูที่มันมาไหมนะ เราคุมโซนนะผม ดูดิ อ๋อมาเข้ามันมาเข้านู่นแหละ เก็บนะครับผมแต่ละตัว โดน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นิ่งใหญ่ อยู่นี่เหรอ เฮ้ย แล้วทำไมปล่อยให้ไอ้นั่นเล่นอยู่ตัวเดียวอะ โอ้ไม่ไม่ดาวด้วย โอ้ยไอ้เหี้ยสตันอะไรวะ ลูกซองไม่สู้กันวะ ก็ผมงงนะว่ามันมันจะปล่อยให้ไอ้ตัวผมม่วงไปอยู่ตรงนี้คนเดียวทำไมอ่ะก็ผมก็นึกว่าไอ้ตัวสไนมันจะวิ่งไปช่วยไอ้ตัวผมม่วงนะเมื่อกี้เนี่ยแม่งวิ่งหนีเฉยเลย
戦闘準備。
ถอยอะไรมึง มึงนั่นแหละถอย ผมควรไปช่วยฝั่งนู้นก่อนนะนั่นไงมันเข้ามาแล้ว โอ้ก่อหายก่อหายไปครึ่งหนึ่ง อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ ตกใจตกใจลูกซอง โอ้โหไม่ดาวด้วย
爆弾キャリアが倒されました。
สไนแม่งยืนยิงฟรีตรงนู้นนะดูดิในแมปอะ นู่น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 
ディフェンス側の勝利。
สวยนะครับผม สงสัยแมตช์นี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับผม ไม่มีคอนเทนต์เหมือนแมตช์ที่แล้วนะ เพราะว่าทุกคนในทีมเล่นเล่นดีกันหมดเลย มันยืนอยู่นี่ทำไมก่อน
爆弾設置完了。
อยู่นี่นะ ยิงมั่วแม่งโดนเฉย ก้อยสไนสไนไอ้เหี้ย สวย ระยะไกลแบบนี้ ปังผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ディフェンス側の勝利。
อะไรไอ้หนุ่ม วัยรุ่น taste ดีหรือเปล่าเราอะ taste ดีของจริงไอ้เหี้ยมึงดูดิดู damage มันดิมันยิงเยอะกว่าผมอีกอะ โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนเออชุบได้ชุบได้ เยี่ยมนะครับผม เห็นอยู่เห็นอยู่ กูเห็นอยู่ เจ็บเจ็บเจ็บไม่ใช่เจ็บ ถอยก่อนละ เฮ้ยมันเปิดอันตีว่ะ สวย มาดิ ดูจากสภาพทีมนะผมควรเล่นเป็นไอ้ตัวนี้นะ เพราะว่าทีมเรามันไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว เพราะว่ามันก็เล่นกันเป็นทุกตัว โอเคหมดห่วงนะไม่ใช่เริ่มเกมไปแล้วโดนทีมตรงข้ามพลิกมาเนี่ยไม่เอานะครับผมก็มีหวั่นอยู่นะ เผื่อทีมตรงข้ามมันอยู่ดีๆก็เล่นเก่งกันขึ้นมา สื่อเกจะในขา ทศกิคิดาเซ่
開始。戦闘準備。
ผมโคตรชอบเสียงพากย์ญี่ปุ่นในเกมนี้เลย
ボムサイトに向かって
พอฟังแล้วมันมันเล้าใจนะผม มาดูตรงนู้นหน่อย มันมาแล้วไอ้เหี้ยตรงนี้อ่ะ นั่นไง เอา ข้างหลังข้างหลังเพื่อนข้างหลัง โอ้โหเกือบตาย อีกนิดอีกนิด
アタック側の勝利。待たせたわね。
ดาริโตมุสเต
マッチポイント。
ฟังไปฟังมาแป้งฟังรู้เรื่องนะครับผมเกมนี้ คนชอบเสียงพากย์มันเลย ยิงเหลากระบาลเล่นนะครับผม ดูนะ skin ปืนมันนะ ดู เอาไอ้เหี้ยมัน ดูนะ skin ปืนมัน
まもなく開始。戦闘準備。
โคตรสวย skin ปืน มันสายเก่าเลยตัวนี้
爆弾を手に入れました。
ไปลุยนะครับผม
向かってください。
เดินหน้าเพื่อคว้าชัยนะ คว้าชัย ไป let's go อย่าไปย่านมันครับผม เฮ้ยหมีมา เฮีย พูดถึงยิงด่าไอ้เฮียตอนนี้ มีเสียงยายอยู่ข้างหลัง เฮ้ย เฮ้ย ผมควรเปิดอันตี โคตร easy ไอ้เกมนี้ easy เกมมาก โอ้โหแล้วดู damage ดิแม่งยิงไปสิบสิบเอ็ดตัว damage แค่สองพันเจ็ดเองไอ้นี่ damage สามพันห้า